สวัสดีครับท่านผู้ชมลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้เสนอพ่วงข้างขายหมูปิ้งนะครับ หมูปิ้งขนาดคันใหญ่แล้วก็ยาวนะครับ ก็ <laughs> เจ้านี้พิเศษมากๆเลยนะครับ ผมก็ใส่ได้ทุกถาดนะครับ ถาดทุกไซส์นะครับ คันใหญ่แน่นอนนะครับ อ่าทีนี้ก็ดูข้างล่างกันบ้างนะครับ ให้ดูข้างล่างก่อนนะครับ ก็ที่วางหลังกระติกได้นะครับโอ้โหหลังใหญ่เลยนะครับ ส่วนข้างในอ่ายังเป็น ห้องเก็บของแบบนี้อยู่เลยนะครับ เหมือนเหมือนปกติที่เก็บของได้เยอะนะครับผมอ่า อ่า ที่ใส่แช่ลังนะครับ แช่ลังแบบนี้ โอเค โอเคครับผมก็อันนี้ก็ต่อเติมปีกพับขึ้นมานะครับ พร้อมด้วย ชุดล้อยางใหม่ แม็กใหม่ โช้คห้าตัวนะครับ คันนี้นะครับผมพร้อมด้วยแผ่นป้ายข้างบนนะครับ ก็เอาไว้ปีนป้ายเป็น หมูปิ้งผู้ใหญ่อ้วนระดับมืออาชีพของคันใหญ่ขนาดนี้นะครับผมและพร้อมด้วยเตาตะแกรงสแตนเลสในลูกค้าเอามาเองนะครับ ให้ติดตั้งให้นะครับเราก็ติดตั้งให้ตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับโอ้โหยางได้เยอะแน่นอนนะครับผม และส่วนด้านท้ายด้านท้ายก็เอาเป็นที่ไว้ของได้เหมือนปกตินะครับ แบบนี้นะครับอ่าที่วางของได้เลยนะครับผมอ่า และทีนี้ข้างนี้ก็จะเป็นที่หยิบเอาของเอาไว้เพิ่มเอ่อเอาไว้ปรุงนะครับ อ่าไว้ปรุงแบบนี้นะครับผม ยืนขายได้สบายนะครับ อีกคนหนึ่งก็ยืนข้างในแบบนี้อ่าไว้เสิร์ฟลูกค้าเลยนะครับผมข้างในก็โล่งๆอลังการเลยคันนี้นะครับ พร้อมด้วยชั้นวางของแบบนี้นะครับผมโอ้โห ใช้รถใหญ่ยาวขนาดนี้ต้องเป็นพ่อค้ามืออาชีพแน่นอนครับอ่าชื่อร้านก็ผู้ใหญ่อ้วนนะครับผมก็มาดูข้างบนกันบ้างนะครับ ข้างบนก็จะเป็นกันศาสตร์แบบนี้นะครับผม กันศาสตร์แบบนี้แล้วก็ทุกข้างเลยนะครับ อ่า สี่ข้างนะครับคันใหญ่สองเมตรเลยนะยังยังไม่รวมเตานะครับอันนี้ ยาวสองเมตรเลยนะครับผมสั่งทำพิเศษนะครับ อ่า ของใหม่ติดสีนิดหน่อยครับอ่าประมาณนี้นะครับผม สีส้มนะครับผู้ใหญ่อ้วนบอกว่าชอบสีส้มนะครับ ความชอบส่วนตัวนะครับ ต้องสีส้มอย่างเดียวสีอื่นไม่เอานะครับ ข้างบน <laughs> โอเคครับผม วันนี้ฝากติดตามผลงานช่างประมาณนี้ครับผม อ่าก็ราคาเริ่มต้นของเขาก็อันนี้ก็หมื่นสามเก้าปกตินะครับ จากนั้นก็เพิ่มเติมยังไงก็มาคิด ความสั้นความยาวก็จะคิดเพิ่มต่างหากนะครับ เพราะอันนี้มันสองเมตรนะครับ ยอดรวมก็อยู่ สองหมื่น ต้นๆนะครับผม <laughs> โอเคครับ วันนี้ฝากติดตามประมาณนี้ครับผม ผลงานช่างครับ สวัสดี